แน่จ้า BLACKPINK เริ่มถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ เตรียมคัมแบ็กในรอบเกือบ สาม ปี โดย All K-pop รายงานว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสี่สาววง BLACKPINK ถูกพบขณะกำลังถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ที่สถานที่แห่งหนึ่งในกรุงโซลเกาหลีใต้ แม้ไม่ได้เปิดเผยตำแหน่งที่แน่ชัด แต่ก็เป็นสัญญาณชัดเจนว่าการคัมแบ็กในนามวงเต็มรูปแบบที่แฟนเพลงทั่วโลกต่างรอคอยมานานกำลังใกล้เข้ามาแล้ว และล่าสุด วาย จี Entertainment ค่ะ ได้ออกแถลงการยืนยันว่า BLACKPINK ได้เริ่มถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่แล้ว ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นไปตามแผนที่โปรดิวเซอร์บริหารอย่างยังฮยอนซอกเคยประกาศไว้ว่าการเตรียมการสำหรับการคัมแบ็กของทั้งสี่สมาชิกจะดำเนินต่อไป โดยไม่มีความล่าช้า อย่างไรก็ตามการคัมแบ็กครั้งนี้จะเป็นการปล่อยผลงานเพลงใหม่ในรอบเกือบ สาม ปีเลยนับตั้งแต่ผลงานชุดก่อนหน้าค่ะ โดย วาย จี เผยว่ามิวสิกวิดีโอนี้ถ่ายทำภายใต้การกำกับของผู้กำกับระดับโลก และจะเป็นผลงานที่โดดเด่นทางด้านภาพลักษณ์ ซึ่งสะท้อนตัวตนและเอกลักษณ์ทางดนตรีของ BLACKPINK อย่างชัดเจน โดยคาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่สร้างแรงกระเพื่อมในวงการดนตรีโลก นอกจากนี้ BLACKPINK ค่ะ ยังเตรียมเปิดฉาก World Tour ครั้งใหญ่ในเดือนกรกฎาคมนี้ที่เมืองโกยาง ประเทศเกาหลีใต้ โดยจะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด โชว์ใน สิบหก เมืองทั่วโลก อาทิ ลอสแองเจลิส นิวยอร์ก ปารีส มิลาน ลอนดอน โตเกียว กรุงเทพมหานคร และฮ่องกง ตอกย้ำความเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกของวงอีกครั้งเลยค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN